นิยายเสียงวาย เรื่องลุ้นรักนายซาตานหน้าหล่อ เขียนโดย คามุอิเคียว หากชอบผลงานฝากกดติดตาม และสนับสนุนผลงานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนที่ สี่สิบเอ็ด การปรับตัวของเรจิและความสัมพันธ์ของคนข้างห้อง แสงแดดเผยขึ้นอย่างช้าๆ พร้อมเสียงนกน้อยที่ส่งเสียงทักทายในเช้าวันใหม่ ชายหนุ่มใบหน้าเรียวคมที่ดูจะหมองคล้ำลงไปขอบตาที่ดูดำช้ำอย่างกับคนอดหลับอดนอน กำลังนั่งจิบกาแฟร้อนภายในห้องรับแขกที่กว้างใหญ่ มีแม่บ้านที่เข้ามาทำความสะอาดตอนเช้าคอยเตรียมอาหารเช้าให้ ดูเธอจะไม่แปลกใจกับแขกคนนี้เท่าไหร่ เพราะคุ้นหน้าคุ้นตาที่คุณหนูของเธอพามาที่บ้านนี้เพื่อธุระหลายๆอย่าง เออคุณคิรินคะ แม่บ้านอดไม่ได้ที่จะถามเมื่อเห็นว่านายน้อยของเธอยังไม่ลงจากห้อง คิรินเลิกคิ้วขึ้นก่อนจะหันไปมองแม่บ้าน มีอะไรหรือครับป้ายายะ ช่วงนี้คุณหนูของป้าดูสงบเสงี่ยมผิดปกติ ทุกวันจะพาผู้หญิงเข้าบ้านออกบ่อยแต่หมู่นี้แทบจะไม่มีเลยป้าแค่แปลกใจค่ะ คิรินฟังแล้วรู้สึกสนใจทำให้นึกถึงท่าทางแปลกๆที่เรจิแสดงออกมาในช่วงหลัง ท่าทางจะหลงเด็กคนนั้นเอามากๆ ไม่มีอะไรหรอกครับป้าเพียงแค่คุณหนูของป้ากำลังมีความรัก คำพูดของคิรินทำให้แม่บ้านรู้สึกแปลกใจ สีหน้าที่แสดงออกมาทำให้คิรินอดยิ้มไม่ได้ ใครๆก็ต้องแปลกใจอยู่แล้วลูกชายคนเล็กของตระกูลมุสึที่เป็นจอมเจ้าชู้ เปลี่ยนผู้หญิงเป็นว่าเล่นถ้าเขาถูกใจไม่เคยคิดจริงจังกับใคร แล้วรู้ไหมคะว่าใคร ป้าแม่บ้านแอบกระซิบเธอยังคงกลัวนายน้อยของเธอจะลงมาได้ยิน ไม่รู้เหมือนกันครับป้าไม่เคยเห็นหน้า แต่รู้ว่าเป็นรุ่นน้องแถมยังเป็นผู้ชาย คิรินเน้นคำว่าผู้ชายจนป้าแม่บ้านตกอกตกใจ เธอไม่เคยคิดว่านายน้อยของเธอจะหันมาชอบผู้ชายได้ ทั้งๆที่เขามักมีแต่ผู้หญิงเข้ามารุมล้อม แต่ก็ไม่เคยมีใครเอาชนะใจคุณหนูคนเล็กของตระกูลมุสึได้เลย เด็กผู้ชายหรือคะ อืมครับป้าแต่อีกฝ่ายก็คงมีดีถึงเอาชนะใจเรจิได้ ดูสิถึงขนาดให้ผมมาช่วยตีวิธีจีบให้เลย เด็กคนนั้นเขา ผมไม่รู้หรอกนะแต่ดูเหมือนจะเป็นคนเปลี่ยนเรจิ ถ้าทางคุณหนูคนดีของป้าจะหนีไปไหนไม่รอดแล้วล่ะป้าไม่คิดแบบนั้นเหรอ ป้าเองพูดอะไรมากไม่ได้หรอกถ้าคุณหนูเรจิชอบคนนี้ป้าก็ชอบตามคุณหนูแหละค่ะ พูดแล้วอยากเห็นตัวจริงจัง คิรินพูดลอยๆเพราะอยากเห็นหน้าเด็กที่ทำให้เรจิเป็นเอามากขนาดนี้ แค่เด็กนั้นไม่สนใจเจ้าบ้าเรจิก็ดันมาดื่มเหล้าสมามาอย่างกับคนอกหัก เพ้อซะจนน่ารำคาญแถมยังมีความคิดพิเรนมาขอมีเรื่องอย่างว่ากับเขาอีก คิดแล้วก็ขนลุกผู้ชายด้วยกันแท้ๆมันจะมีอะไรกันแล้วรู้สึกดีได้ยังไงสู้ไปกอดผู้หญิงตัวนิ่มๆดีกว่า หลังจากจบบทสนทนาของเขาและแม่บ้าน เรจิก็เดินลงมาด้วยชุดนักเรียนมัธยมปลายแม้ว่าจะเดินแปลกๆเพราะยังเจ็บตอนที่กลิ้งตกบันได อันนั้นคงเป็นเรื่องน่าอายที่สุดสำหรับคนที่ทำเรื่องอะไรก็ไร้ที่ติอย่างเรจิ วันนี้ขอให้สำเร็จนะ คิรินหันไปพูดกับร่างสูงแม้จะอดหลับอดนอนเพื่อติวเข้มเรื่องการจีบผู้หญิงมาด้วยกันก็ตาม แต่ดูเหมือนร่างสูงจะไม่มีอะไรเหนื่อยแม้แต่น้อยแววตาสีเหลืองอำพันคู่นั้นแสดงความตื่นเต้นมากกว่า รู้แล้วล่ะน่า อย่าลืมไปบอกเลิกสาวๆพวกนั้นด้วย ไม่งั้นหนุ่มน้อยของนายอาจจะมีอันตราย อย่าลืมสิเวลาพวกผู้หญิงอกหักน่ามันน่ากลัวขนาดไหน ไม่ต้องห่วงหรอก เจ้าเตี้ยมาซามุเนะคงไม่ยอมถูกผู้หญิงรังแกแน่ คิรินขมวดคิ้วกับท่าทางพูดด้วยความมั่นใจขนาดนั้นของเรจิ ทำไมหรือ ก็เจ้านั่นเคยล้มผู้ชายตัวสูงกว่าได้อย่างสบายๆพวกผู้หญิงที่โรงเรียนก็พากันรู้ว่าเจ้านั่นน่ากลัวขนาดไหน ไม่มีผู้หญิงหน้าโง่ลองเข้าไปหาเรื่องหรอก คิรินได้แต่ถอนหายใจกับความคิดตื้นๆของเด็กหนุ่มร่างสูงตรงหน้า ไม่เคยคิดสักเล็กน้อยเลยหรือไงว่าถ้าเด็กคนนั้นเป็นผู้ชาย เขาคงไม่กล้าทำร้ายผู้หญิงที่อ่อนแอกว่าหรอกคงจะยอมให้ถูกรังแกเพราะไม่อยากทำร้ายผู้หญิง แต่คิรินไม่ทันสังเกตแววตาของเรจิที่ฉายแววกังวลกับคำพูดของคิรินไม่น้อยเลย รีบไปเถอะตอนนี้ฉันละเหนื่อยกับนายเต็มที คิรินยกกาแฟขึ้นดื่มรวดเดียว ตอนนี้เขารู้สึกอยากกลับบ้านไปนอนให้สบายๆไม่อยากจะมาเป็นพี่เลี้ยงเด็กต่อไป เด็กหนุ่มร่างสูงโปร่งดวงตาสีเงินเรียวสวยกำลังจับจ้องมองเงาสะท้อนของตัวเองในกระจก หลังจากแต่งตัวด้วยชุดนักเรียนมัธยมปลายเรียบร้อยแม้ว่าจะยังคงเจ็บที่ข้อเท้าแล้วตัวร้อนนิดหน่อย แต่เขาก็ไม่อยากทิ้งหน้าที่รองกัปตันชมรมยูโดได้ถึงขาจะเจ็บแต่ใจก็ต้องมีความรับผิดชอบ เมื่อแต่งตัวได้แล้วมาซากิจึงเอากระเป๋าเงินสำรองพกติดตัว เพราะข้าวของอยู่ที่โรงเรียนคาบูโตะคงจะเก็บไว้ให้เรียบร้อย เมื่อเปิดประตูออกมาเขาก็พบกับซาคุยะที่เดินออกจากห้องแล้วกำลังคุยโทรศัพท์ เท่าที่ได้ยินดูเหมือนจะเป็นเรื่องการถ่ายแบบในช่วงบ่าย เมื่อนายแบบหนุ่มผิวสีแทนสังเกตเห็นมาซากิจึงหยุดชะงักแล้ววางสายเก็บโทรศัพท์ลงในกระเป๋า ทำไมไม่พักผ่อนที่ห้องต่อล่ะ ซาคุยะถามทันทีเมื่อเห็นมาซากิที่แต่งชุดนักเรียนเรียบร้อยกำลังเดินออกจากห้อง แล้วนั่นหายดีแล้วหรือถึงได้สวมรองเท้าแบบนั้น มาซากิกรอกตาอย่างอารมณ์ไม่ค่อยดีเมื่อได้ยินอีกฝ่ายถาม เด็กหนุ่มไม่สนใจจะตอบถึงเดินลากเท้าที่ยังเจ็บออกไป ซาคุยะขมวดคิ้วแล้วเดินเข้าไปคว้าแขนอีกฝ่ายเพื่อหยุด เมื่อสัมผัสไออุ่นบนผิวกายทำให้ร่างสูงรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมา ไม่สบายด้วย ผมไม่อยากนอนต่อวันนี้ต้องไปโรงเรียนเพื่อทำหน้าที่ หน้าที่อะไร ซาคุยะขมวดคิ้วอย่างสงสัย เขารู้ว่ามาซากิเป็นสมาชิกชมรมยูโดแต่บาดเจ็บแบบนี้ควรจะพักอยู่บ้านเสียมากกว่า หน้าที่ของรองกัปตันอย่างน้อยก็คุมสมาชิกได้ละน่า ซาคุยะหยุดคิดแต่มือของเขาก็ยังไม่ยอมปล่อย ใบหน้าคมเข้มราวกับเจ้าชายอาหรับมองคนตรงหน้าเล็กน้อย งั้นฮิสึยะก็ต้องไปด้วยสิ ใช่ถามทำไม เดี๋ยวไปส่ง มาซากิรู้สึกลำบากใจ ไม่ต้องหรอกไปเองได้แค่เมื่อวานก็เกินพอแล้ว มันก็เป็นอย่างที่พูดนั้นแหละ ที่จริงเขาไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับอีกฝ่ายเท่าไหร่นักหรอก แค่รู้ว่าเป็นเพื่อนบ้านกันก็ลำบากจะแย่อยู่แล้ว ไม่ได้งั้นฉันจะอาสาดูแลจนกว่าข้อเท้าจะหายดีแล้วกัน ซาคุยะไม่รอฟังคำปฏิเสธ เขาคิดไว้แล้วว่าจะรับผิดชอบที่ทำให้คนตรงหน้าบาดเจ็บ มาซากิมองอย่างจนใจจึงได้แต่พยักหน้ายอมรับเพราะขี้เกียจเถียง ไม่งั้นคนอื่นๆจะออกมาดูพวกเขา ว่าแต่ขอถามอะไรหน่อยสิ พวกชมรมยูโดเขาชอบอาบน้ำหลังฝึกเสร็จใช่ไหม ซาคุยะเริ่มถามเมื่อพวกเขาเข้ามาในลิฟต์ อืมถ้าไม่อาบก็เหนียวตัวน่าสิจึงจำเป็นที่จะต้องอาบถามทำไม เออน่าแล้วห้องน้ำเป็นยังไง ห้องน้ำนักกีฬาโรงเรียนน่าเหรอก็เปิดกว้างอ่ะ แต่แยกห้องอาบน้ำเป็นห้องเพื่อความสะดวกถึงจะแยก แต่ก็ไม่ได้มิดชิดขนาดมองไม่เห็นหรอกนะ เห็นหมดเลย เปล่าเห็นแค่เล็กน้อยพวกเราก็แค่ถอดเสื้อผ้านุ่งผ้าต่อคิวกันรออาบน้ำ ทั้งนายแล้วก็ฮิสึยะด้วยเหรอ อืม มาซากิพยักหน้ารับอย่างงุนงงสำหรับพวกเขาถือว่าเป็นเรื่องปกติ ในห้องน้ำก็มีแต่ผู้ชายทั้งนั้นมีก็เหมือนกันมันไม่น่าพิศวาสเลยสักนิด เขาเองก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมเรจิกับฮิสึยะถึงรู้สึกพิศวาสกันได้ขนาดนั้น แถมมีอะไรกันด้วยเขาไม่เคยพบเคยเห็นแบบนี้มาก่อน รู้แต่เพียงว่าผู้ชายมีอะไรกันกับผู้หญิงยังไง เพราะเคยดูหนังลามกและหนังสือโป๊ของคาบูโตะ เจ้านั่นซื้อมาศึกษาเพราะคบแฟนตอนใหม่ๆ เน่ขอถามหน่อยในฐานะที่นายชอบผู้ชายอ๋อไม่ใช่สิที่ชอบฮิสึยะ เมื่อประตูลิฟต์ถูกเปิดออกทั้งคู่จึงเดินมายังลานจอดรถ ซาคุยะหันมามองอีกฝ่ายที่เดินอยู่ข้างๆ เรื่องอะไร ถ้าผู้ชายมีอะไรด้วยกันฝ่ายที่ทำจะรู้สึกดีกว่าฝ่ายที่ถูกทำหรือเปล่า ซาคุยะถึงกับมืออ่อนทำกุญแจตกพื้นทันที นายแบบหนุ่มผิวสีแทนหันมามองคนที่ถาม แม้จะอึ้งแต่ก็พยายามรวบรวมสติเพราะเขาไม่คาดคิดว่าจะมีคนกล้าถามออกมากับคนที่ไม่สนิทกัน แม้ซาคุยะจะเคยควงทั้งหญิงทั้งชายเรื่องพวกนั้นเขาก็ผ่านมันมาหมดณนายกำลังจะถามว่าผู้ชายถ้ามีอะไรกันฝ่ายที่ทำหมายถึงรุกฝ่ายที่ถูกทำหมายถึงรับใช่ไหม มาซากิอ้าปากก่อนจะทบทวนความคิดตัวเองแล้วพยักหน้ารับ ทำไมถึงถามแบบนี้ล่ะ แค่สงสัยเพราะดูเหมือนพวกเขาจะทำกันแบบนั้น ท่าทางแปลกๆไม่รู้สิเหมือนจะดูมีความสุขแต่ดูเหมือนเจ็บมากกว่า คำถามกำกวมของมาซากิทำให้ซาคุยะต้องทบทวนคำถามใหม่ในใจอีกครั้ง หมายความว่ายังไงที่ถามแบบนี้ ซาคุยะเริ่มไม่พอใจมาซากิมันเหมือนต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆที่ถามก็เพราะว่าเจ้าเรจิกับฮิสึยะเคยทำด้วยกันนะสิตอนไปเข้าค่าย พอได้ยินแบบนั้นซาคุยะแทบขาอ่อนเหมือนกัน เข้าคว้าไหล่ของมาซากิเพื่อไม่ให้ล้มแต่มาซากิที่พยุงตัวไม่คงที่ถึงกับเซเข้าไปในอ้อมแขนของร่างสูง เป็นอะไรนะ มาซากิออกจะหัวเสียเพราะตัวเขาเข้าไปอยู่ในอ้อมแขนของอีกฝ่าย นายดูเหมือนจะฉลาดเยือกเย็นเดาความคิดไม่ออก แต่กับเรื่องแบบนี้ทำไมถึงดูไร้เดียงสาแบบนี้นะ ซาคุยะสบถอย่างหัวเสียกับคนในอ้อมแขนที่หันมาพยุงเขา เพื่อไม่ให้ล้มลงไปทั้งคู่มาซากิช้อนสายตาอย่างหงุดหงิด อืมใช่แล้วผมฉลาดผมเยือกเย็น ผมเป็นคนที่เดาความคิดยากแต่บางเรื่องมันก็ต้องไม่รู้บ้างล่ะ คือคงอย่างนั้นจริงๆซาคุยะทำใจแล้วพยุงร่างของตนให้คงที่ มือหนาจากที่วางไว้บนไหล่ของมาซากิเลื่อนลงมาที่เอวเรียวมนสมส่วนนั้น แล้วนี่รู้คำตอบที่ถามไปแล้วหรือยัง คือไม่อยากตอบลองดูเอาเองแล้วกันว่าเป็นฝ่ายไหนแล้วรู้สึกดี เฮ้ยจะบ้าหรือไงฉันเป็นผู้ชายนะ แค่นึกว่าต้องไปนอนกับผู้ชายด้วยกันก็หมดอารมณ์แล้วสู้นอนกับผู้หญิงด้วยกันจะไม่ดีกว่าหรือไง มาซากิบ่นขึ้นแต่เขาก็ยังยืนให้ซาคุยะโอบที่เอวอยู่เหมือนคนไม่รู้สึกอะไรเลย แล้วมัวแต่ยืนอยู่ทำไมเนี่ยจะไปโรงเรียน เสียงของมาซากิเรียกสติของซาคุยะทั้งคู่จึงเดินไปที่รถเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คนคนนี้แตกต่างจากคนทั่วไปที่ซาคุยะเคยเจอ ทั้งทั้งที่ดูฉลาดสามารถทำอะไรได้เองแต่กลับดูอ่อนต่อโลก ทั้งทั้งที่เหมือนคนธรรมดาทั่วไปไม่มีอะไรแตกต่างกลับดูลึกลับชวนให้ค้นหา เด็กหนุ่มร่างบางเรือนผมสีดำนิลที่เมื่อก่อนเคยใส่เจลรวบผมหวีจนเรียบ แต่ตอนนี้กลับปล่อยมันให้พลิ้วต้องกับสายลมดูนุ่มสลวย ใบหน้าที่เมื่อก่อนเคยมีกระและสิวขึ้นเต็มมันดูเจือจางลงไร้ร่องรอยแถมยังอมชมพูอ่อนๆดวงตาสีเขียวมรกตคู่สวยที่เมื่อก่อนเคยสวมแว่นตาหนาๆรุ่นคุณปู่ ถูกถอดออกแล้วแทนที่ด้วยคอนแทคเลนส์ทำให้ตอนนี้สายตาของใครๆหลายคน ต่างหันมาจับจ้องมองใบหน้าเต็มๆของฮิสึยะกันอย่างไม่วางตาตั้งแต่เดินเข้ามาภายในโรงเรียน น่ารักมากๆทุกคนต่างตอบเสียงเดียวกันมันทำให้ฮิสึยะรู้สึกว่าตนเองแปลกกว่าปกติ รู้สึกภูมิใจแต่ก็อายในเวลาเดียวกันปกติเขาไม่เคยถูกใครๆมองแบบนี้เลย แหมน่าอิจฉาที่ตอนนี้ใครๆก็มองแต่ฮิสึยะคนเดียว โชโงะทำเสียงน้อยใจเพราะตั้งแต่ออกจากบ้านมาด้วยกัน สายตาทุกคนต่างก็จ้องมองมาทางพวกเขาและที่แน่ๆส่วนใหญ่จะมองฮิสึยะที่ชอบก้มหน้าก้มตา แก้มแดงๆเพราะความเขินจนโชโงะอดหึงไม่ได้ไม่อยากให้ใครมองฮิสึยะเลย อรุณสวัสดิ์จะมาซามุเนะคุง เสียงหวานใสของสาวเพื่อนร่วมชั้นต่างหันมาทักทาย ฮิสึยะเขินเล็กน้อยเพราะเมื่อก่อนพวกเธอไม่เคยเข้ามาทักเขา ส่วนใหญ่ทักแต่โชโงะจนเขาแทบจะไม่อยู่ในสายตา ทักผมบ้างสิ โชโงะทำเสียงออดอ้อนแต่เขาก็ยังป๊อปในหมู่สาวๆเหมือนเดิม พวกเขาใช้เวลาไม่นานนักเดินมาถึงห้อง ไงพ่อขวัญใจคนใหม่ เสียงของดาเตะทักขึ้นทำให้ทั้งสองหันหน้าไปมองเพื่อนที่ทำสีหน้าเซ็ง เป็นอะไรของนายหน้าดาเตะ โชโงะถามเพื่อนทันทีดาเตะมองมาทางฮิสึยะสลับกับโชโงะก่อนจะถอนหายใจยาว ก็เบื่อแทบแย่ที่ตั้งแต่มาโรงเรียนมีแต่คนมาขอเบอร์ ก็ดีแล้ว ถ้าเขาขอเบอร์ฉันมันจะดีมาก แต่นี้เขามาขอเบอร์ฮิสึยะจากฉันน่ะสิ พูดจบดาเตะทำสีหน้าเซ็งสุดๆโหยแย่เลย แต่บ้านนายไม่มีโทรศัพท์นี้เนอะอาศัยโทรศัพท์บ้านโชโงะถึงนายจะมีฉันก็ไม่บอกอยู่ดี ดาเตะยิ้มแต่ก็ทำให้ฮิสึยะผ่อนคลาย มันเหมือนทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดตั้งแต่ที่เขาอยากเปลี่ยนตัวเองเพื่อรุ่นพี่มูสึ อีกทั้งกลัวเพื่อนคนนี้จะเปลี่ยนไปด้วยเหมือนกันแต่เขาก็ยังคงเหมือนเดิม เออแล้วเรื่องมันยังไงกันเล่าให้ฟังหน่อยสิ ดาเตะถามทันทีเมื่อทั้งสองเอาของไปเก็บเรียบร้อย โชโงะจึงอาสาเล่าเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานเอง แม้จะไม่พูดความจริงทั้งหมดแต่ก็อธิบายให้ดาเตะฟังอย่างเข้าใจ แบบนี้ก็แย่สิคงเป็นเรื่องของพ่อตากับลูกเขยสินะ ดาเตะยิ้มออกเมื่อได้ฟังเรื่องราว แต่มันไม่ง่ายหรอกนะเพราะมีคนมาจีบหมอนี้ตั้งสองคน พ่อของฮิสึยะเองก็ไม่ไว้ใจถึงแม้จะดูยอมยอมก็เถอะ แต่ยังไงนายก็เลือกรุ่นพี่มุสึอยู่แล้วสินะ ดาเตะหันไปถามฮิสึยะที่พยักหน้ารับก็คนที่ฮิสึยะชอบนะคือเรจิ ไม่ใช่ซาคุยะถึงแม้เมื่อก่อนจะรู้สึกแค่ชื่นชมในตัวของเรจิ แต่ตอนนี้ฮิสึยะรู้สึกว่าเขารักเรจิเอาเสียมากๆฉันน่ะไม่ต้องการอะไรมากหรอกแค่รู้ว่ารุ่นพี่เองก็ชอบฉันเหมือนกันฉันก็รู้สึกดีแล้วล่ะ ฮิสึยะถอนหายใจก็เขาหวังไว้แบบนั้นจริงๆตั้งแต่แรกที่เขากล้าที่จะเสี่ยงและท้าทายมุสึเรจิคนนั้น ก่อนจะสะดุ้งเมื่อเสียงเปิดประตูหน้าห้องดังพร้อมผู้หญิงแปลกหน้าที่มาปรากฏตัว คนไหนคือมาซามุเนะฮิสึยะ เสียงของหล่อนนั้นแข็งกร้าวสายตาทุกคู่หันมามองทางกลุ่มของโชโงะเป็นสายตาเดียวกันหมด พะผมเอง ฮิสึยะเอ่ยอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวเขางุนงงกับการปรากฏตัวของเด็กสาวกลุ่มหนึ่ง ที่รู้สึกว่าไม่ได้มาแค่คนเดียวแล้วก็ไม่ได้มาด้วยความหวังดีด้วย เมื่อพวกเธอรู้ว่าฮิสึยะคือใครทุกคนต่างก็เข้ามาภายในห้อง เพื่อนผู้หญิงรู้สึกกลัวจึงรีบพากันวิ่งออกจากห้องพวกผู้ชายก็รู้สึกกังวล แต่ก็ยอมถอยออกมาอยู่หน้าชั้นเพื่อดูสถานการณ์ แล้วพวกเธอเป็นใครกันน่ะ ดาเตะถามอย่างสงสัยเพราะเขารู้สึกว่าพวกนี้ไม่ค่อยมาดี เป็นเด็กในสังกัดของรุ่นพี่มูสึ พวกเธอประกาศตัวแต่ละคนดูน่ารักและสวยเหมือนตุ๊กตา แถมแต่ละคนเหมือนจะเป็นดาวเด่นเสียด้วย ฮิสึยะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพวกเธอถึงออกตัวแบบนั้น อย่างน้อยเขาก็รู้ว่ารุ่นพี่มุสึคือคาสโนวาที่มีผู้หญิงมาติดเยอะ เพื่อหวังผลเกี่ยวกับการที่มาคบกับเรจิเพราะพวกเธอจะได้เงินไปซื้อกระเป๋าแพงๆ เครื่องประดับดีๆแฟชั่นมียี่ห้อดังๆ ถ้าสังเกตจากการแต่งตัวแล้วเครื่องประดับวิบวับก็รู้เลยว่ามันเป็นของที่ได้จากการที่เรจิออกเงินซื้อให้ แล้วพวกคุณมีธุระอะไรกับผมงั้นเหรอ ฮิสึยะแม้จะรู้สึกหวั่นใจแต่เขาก็ต้องเผชิญหน้า อ๋อนายใช่ไหมที่ไปปั่นหัวรุ่นพี่มูสึ หาปั่นหัวอะไร ฮิสึยะชักงุนงงพวกเธอดูเหมือนจะเจ็บใจและทำสายตาดูแคลนมาทางฮิสึยะ ก็เพราะรุ่นพี่มูสึมาบอกเลิกกับพวกเราน่าสิ ฮิสึยะรู้สึกตกใจเมื่อได้ยินแต่หัวใจก็รู้สึกพองโตมาก คนอย่างรุ่นพี่มุสึน่าหรือจะทำเรื่องแบบนั้นได้แต่เขาก็ทำไปแล้ว และแล้วเกี่ยวอะไรกับผมล่ะ ภายในใจของฮิสึยะเหมือนจะลอยเขาเลยไม่รู้สึกกลัวผู้หญิงพวกนี้ เกี่ยวสิเพราะรุ่นพี่บอกว่าจะคบกับนายแค่คนเดียว ถ้าไม่เลิกกับพวกเรานายจะไม่ยอมคบไร้กาจมาก เจ้าหล่อนชี้หน้ามาทางฮิสึยะตอนนี้เด็กหนุ่มเผลอยิ้มอย่างลืมตัว จะไม่ให้ดีใจได้ยังไงล่ะรุ่นพี่มุสึคนนั้นน่าหรือ พูดไปใครจะเชื่อได้ว่าคนเจ้าชู้เลือกคบหญิงสะสมเป็นฮาเรม จะบอกเลิกกับทุกคนเพื่อมาขอคบกับเด็กผู้ชายธรรมดาเพียงแค่คนเดียว ไม่รู้ว่าเป็นเพราะรอยยิ้มของฮิสึยะหรือเปล่ายิ่งทำให้พวกเธอกรีดร้องอย่างไม่สบอารมณ์ เพื่อนๆร่วมชั้นของฮิสึยะต่างก็พากันอึ้งเมื่อได้ยิน เพราะพวกเขาไม่อยากจะเชื่อว่าเจ้าชายชมรมยูโดจะกล้าทำขนาดนี้เพื่อฮิสึยะ แถมยังเป็นผู้ชายเสียอีกแต่พวกเขาอาจจะไม่แปลกใจมากเท่าไหร่ ก็เพราะตอนนี้ฮิสึยะดูน่ารักมีสง่าราศีกว่าเมื่อก่อน ใครๆต่างก็ต้องชอบและหลงกันเป็นเรื่องธรรมดา หากเป็นฮิสึยะที่ขี้เหร่เมื่อก่อนแล้วพวกหล่อนมาพูดเรื่องแบบนี้พวกเขาจะช็อกมากกว่านี้อีก ดูทำเข้าสินายไปเป่าหูอะไรรุ่นพี่มุสึกันแน่ฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าจู่ๆรุ่นพี่จะสนใจนาย สงครามยังไม่จบจริงๆเพราะดูเหมือนว่าพวกหล่อนจะยังไม่ยอมรับสถานะตอนนี้ที่ถูกทิ้ง เปล่าหรอกครับไม่ใช่จู่ๆก็มาสนใจดูเหมือนเรจิจะชอบผมมาก่อนหน้านี้นะครับ ฮิสึยะตั้งใจเรียกชื่อของเรจิให้ได้ยินมันเหมือนกับว่าเขายอมรับสถานภาพที่ลึกซึ้งกว่าคนรู้จัก กว่ารุ่นพี่และรุ่นน้องดาเตะอดขำไม่ได้เขาอุตส่าห์ปั้นหน้าโหดเพื่อดูสถานการณ์ พอได้ยินแบบนี้เขาก็อดยิ้มอดหัวเราะในใจไม่ได้ โชโงเองก็รู้สึกอึ้งกับความใจกล้าของฮิสึยะ ทำให้เขารู้สึกรักฮิสึยะมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม แก ดูเหมือนพวกเธอโกรธจนหน้าดำหน้าแดงทำท่าทางจะเข้ามาทำร้ายฮิสึยะ โชโงะและดาเตะเห็นดังนั้นต่างลุกขึ้นมายืนขวางตัวฮิสึยะไว้ แต่ที่น่าตกใจมากกว่านี้ก็คือพวกผู้ชายในห้องที่ยืนดูสถานการณ์ที่หน้าชั้นต่างพากันมายืนขวางช่วยพวกโชโงะและดาเตะ ส่วนพวกผู้หญิงที่อยู่ข้างนอกตามองพวกผู้หญิงกลุ่มนั้นตาขวางกันเลยทีเดียว ฉันไม่ยอมให้พวกเธอทำร้ายมาซามุเนะหรอกนะ เพื่อนสาวตัวเล็กชี้หน้าไปยังกลุ่มคนที่มาเยือนอย่างไม่หวังดี รีบไสหัวไปซะถ้าไม่อยากเจ็บตัว ฮิสึยะมองเพื่อนสาวร่วมชั้นเรียนอย่างกลัวๆทำไมจู่ๆก็น่ากลัวแบบนี้ล่ะพวกนั้นต่างพากันทำสีหน้าเจ็บใจ แต่ก็ยอมถอยโดยที่ไม่ต้องมีเรื่องกันให้วุ่นวาย เมื่อคนพวกนั้นไปแล้วทั้งห้องจึงตกอยู่ในความเงียบ เออทุกคนขอบคุณมาก ฮิสึยะไม่รู้จะพูดยังไงดีเขาเองก็ยังรู้สึกกลัวๆเหมือนกัน เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกน่าก็นายเป็นเพื่อนของพวกเราไม่ใช่หรือ เพื่อนผู้ชายคนหนึ่งเอ่ยขึ้นและเสียงพูดคุยก็ดังขึ้นตามมา ใช่แล้วยังไงมาซามุเนะก็คือเพื่อนของเรา เราไม่ยอมให้พวกนั้นมาทำร้ายนายหรอก เพื่อนสาวตัวเล็กที่ออกมาปกป้องเอ่ย แล้วพวกนายไม่รู้สึกแปลกหรือไงเรื่องของผมกับรุ่นพี่มุสึ ทุกคนต่างหันมามองหน้ากันและกันแม้จะรู้สึกเหมือนลำบากใจ บอกตามตรงนะว่าแปลกมากเลย แต่พอมาเห็นนายในตอนนี้พวกเราก็ไม่สงสัยหรอกนะ อืมถึงแม้ฉันจะเคยแอบชอบรุ่นพี่มุสึแต่เขาเจ้าชู้มาก พอมาได้ยินว่าเขาเลิกกับพวกผู้หญิงพวกนั้นเพื่อจะคบกับมาซามุเนะคนเดียว ฉันก็ทั้งแปลกใจและรู้สึกดีเหมือนกัน ไม่รังเกียจหรือ ฮิตสึยะยิ้มอย่างฝืนๆเมื่อถามออกไปแบบนั้น ไม่หรอกนั้นเป็นเรื่องของพวกนายพวกเราทำได้แต่เป็นกำลังใจและยืนดูอยู่ห่างๆยังไงพวกเราก็รักมาซามุเนะ ไม่ว่านายจะหน้าตาเป็นยังไงก็เถอะ ฉันชอบน้ำใจของนายมากกว่า เพื่อนๆในห้องต่างยิ้มทำให้ฮิสึยะรู้สึกขอบคุณน้ำใจของเพื่อนๆรู้สึกว่าเรื่องที่ดูเหมือนจะร้ายกลับกลายเป็นเรื่องที่ดี น้อยนักที่จะมีเพื่อนร่วมชั้นที่รักและสามัคคีกันขนาดนี้ เจ้าเตี้ยมาซามุเนะ เสียงทุ้มที่คุ้นหูดังด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนก เด็กหนุ่มร่างสูงเรือนผมสีดำนินยาวละคอ ดวงตาเรียวคมสีเหลืองอำพันที่ดูดุดเหี่ยวจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากเจ้าชายแห่งชมรมยูโดมุสึเรจิ ทุกคนต่างหันไปมองผู้มาเยือนคนใหม่ด้วยความรู้สึกแปลกใจปนตื่นตระหนก ฮิสึยะโชโงะและดาเตะเองก็ไม่แพ้กันเพราะปกติรุ่นพี่ผู้หญิงในศักดิ์ศรีไม่เคยปรากฏตัวในสภาพแบบนี้เลยเหมือนกับฝืนสังขารตัวเองวิ่งมายังที่นี่ รุ่นพี่มุสึฮิสึยะเรียกชื่ออีกฝ่ายด้วยเสียงที่แผ่วเบาเพราะกำลังตกใจ เป็นอะไรมากหรือเปล่า มาไม่นี่ครับสบายดีแล้วยายพวกนั้นมาหานายหรือเปล่า ยายพวกนั้นที่เรจิถามสงสัยจะหมายถึงกลุ่มเด็กผู้หญิงที่เข้ามาหาเรื่องฮิสึยะเมื่อครู่นี้ มาครับแต่กลับไปแล้วรุ่นพี่มีอะไรหรือเปล่าครับ ฮิสึยะอยากจะยิ้มแต่ก็ฝืนไว้ก่อน ไม่งั้นร่างสูงจะรู้ว่าตัวเขานั้นดีใจมากขนาดไหน ไม่ได้โดนทำอะไรแน่นะ ไม่ครับรุ่นพี่เป็นห่วงผมจริงๆใช่ไหมครับ เรจิเพิ่งรู้สึกตัวว่าตอนนี้ตัวเขาเองกำลังตกเป็นเป้าสายตาของใครๆหลายคนภายในห้องเรียน ถ้าใครว่าล่ะฉันรู้อยู่แล้วว่านายต้องไม่เป็นอะไร คำพูดเหมือนจะเย็นชาแต่ก็แฝงไปด้วยความตระหนก ครับว่าแต่รุ่นพี่ไม่เป็นอะไรแน่นะครับแล้วแผลหน้าหายดีแล้วหรือ ฮิสึยะอดห่วงไม่ได้เพราะเขาสังเกตเห็นผ้าพันแผลเริ่มหลุดออก กับสภาพดูเหนื่อยๆทั้งๆที่แผลยังไม่หายดีแท้ๆแต่กลับฝืนมาที่นี่ เพราะเป็นห่วงเราจริงๆสินะถึงได้ฝืนตัวเองแบบนี้ เออเฮ้อ เรจิมองสภาพตัวเองแล้วถอนหายใจตอนนี้เขารู้สึกหน้าแตกกว่าทุกครั้งหมดสภาพเจ้าชายไปเลย ท่าทางจะไม่ไหวฮิสึยะมองโชโงและดาเตะทั้งสองพยักหน้าแล้วเดินไปทางเรจิ ก่อนจะช่วยพยุงร่างสูงแล้วพาไปยังห้องพยาบาลโดยมีฮิสึยะเดินตามไปด้วย เด็กหนุ่มยิ้มอย่างอารมณ์ดียิ้มอย่างมีความสุข เพราะวันนี้มีแต่เรื่องน่าตื่นเต้นทั้งนั้นแม้ว่าคนที่เขาชอบจะทำอะไรไม่เข้าท่า แต่ลึกๆแล้วฮิสึยะเชื่อว่าเรจินั้นก็มีความรู้สึกที่ไม่แตกต่างจากเขา คำว่าชอบและ รัก จบตอนที่สี่สิบเอ็ด